กิมซุง
เอาหน่อเดียวก็พอ
เอาหน่อเดียวก็พอ
เสียมบ่พอ
อาตีโท
เอาเลย เอาอยู่วะ
แนมบ่เห็น คือสบายแท้ อู้ ยาวแท้ สับเคิ่งให้แหน่ครับ
หากินในเฮือนเลยล่ะ
หากินในเฮือนง่ายๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ มื้อนี้เข้าดงเข้าป่าอีกแล้วค่ะ นี่ก็ถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่ากับคุณสามีเด้อค่ะ สราวุธ นุ้ยกะตื่นเช้าขึ้นมาก็แยกย้ายกันทำมาหากินค่ะ นุ้ยก็สิขึ้นมาป่าบ้านผือเนาะค่ะ เพิ่นก็สิสับหน่อไม้ให้ เอามาไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้านผือเด้อค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งไปลุ้นกันว่านุ้ยสิหมานบ่หมาน จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อค่ะ อู้ ออกมาทางพี้ว่านี่ นี่พี่น้อง ดอกหนึ่ง จ๊ะเอ๋ เขาไข่ขาวพี่น้อง งามคัก พ้ออีกแล้ว อยู่ใกล้ๆ พุ้น ไป หมุดไปนำกัน พอหลอดวะนี่ โอ้ บักอย่างงาม พี่น้องเอ้ย อุ้ย อุ้ย หลอด เขาไข่ขาวมันสิแข็งกว่าเขาไข่เหลือง เขาไข่เขียวเด้อพี่น้อง หอม อันนี้อะไร ปีนท้องขึ้น ดอกนี้ก็งามงาม สุดยอด โอ้ย เกือบบ่ทันหนอน ออกกู ดอกบักใหญ่พี่น้อง ดอกนี่ อู้ ยังแข็งอยู่เลย ค่ะ เห็ดเขาไข่ ดอกน้อยนะ เห็ดกอหลวง เห็ดกอ ดอกนี้เริ่มเทิ่มเลย ถือไปเรื่อย ละโงกชนิดหนึ่งเด้อค่ะ อร่อย หวานหวาน นี่ ละหมาก เจออีกแล้ว ละโงกสีชมพู นี่ แล้วก็กำลังเป็นจูม อุ้ย สองดอก ออกหลายเลย อุ้ย เห็ดขี้ไก่เดือน นี่เห็ดละโงกอีกชนิดหนึ่งเด้อพี่น้อง ได้บ่ดอกนี้ โอ้ย ไม่เอาหรอก อื้อหือ สวยงามมาก ปวกพี่น้อง ปวกดอกเดียวนะจ๊ะ ปวกแม่ไม้ ออก โอ้ย ออกมาเยี่ยมมาเยี่ยม ดอกใหญ่มาก ดอกนี้ ได้อยู่ดอกหนึ่ง ตั้งแหล่เลยค่ะ นี่ก็หนึ่งดอก อู้ บ่ทันถาก อุ้ย ไม่ตายแล้ว อู้ เน่าเบิดพี่น้อง เสียดายเด้ เต็มขอน มาทุกเทื่อก็บ่เคยเอาจนมันเฒ่า เอาไปให้ยาย นี่ อู้ งาม เห็ดขี้เถ้า มื้อนั้นจ่งไว้อยู่เนาะ ไผจำได้ พี่น้อง บาน บานก็เอา น้องแม่แพร่ลูกหลายๆ นี่สิ แกงอร่อย ฮะ พี่น้อง อันนี้ก็จ่งไว้ได้นี่ จ่งไว้แต่มื้อนั้น อันนี้บ่ได้ละ เลือกได้ อันนี้ก็บ่ได้ละ ได้ดอกเดียว นี่ก็หนึ่งดอกนี้ ขี้เถ้า ขี้เถ้าหน่อย ดีอย่างดี สองดอก นี่ สุดยอด โอ้ เพิ่นแนมดีๆ บ่ฮู้บ่เห็นเด้อนี่ พี่น้องนี่ แนมเห็นบ่ว่าเป็นเห็ดนี่ มดกิน อุ้ย หัวหล่อน เสียดายเด้ หัวหลุดแนวขาวหรือเห็ดข้าวแป้งนะคะ โอ้ ได้อยู่ อู้ ดอกแข็งดีเด้อ อย่าว่าเด้อครับ ดอกแข็ง ดอกใหญ่ โอ้ นี่ก็ได้ครับ ดอกห่างๆ แต่แข็งเด้อ นี่ อู้ นี่ก็แม่น อู้ แต่ฉ่ำแล้วเว้ย ฉ่ำฝนล่ะ เอาดอก ไข่ ไข่ โอ้ย สุดเอื้อม นี่ สามดอก ได้บ่เนี่ย ได้อยู่ ได้บ่ บ่เอา หยาดกัน หยาดกันกระถาก แดด แดดจ้า ผึ้งดำ ผึ้งข้าวก่ำ ผึ้งข้าวจี่ แล้วแต่พื้นที่เอิ้น มีอีกไหม ข้าวแป้ง ข้าวแป้ง เห็ดโบราณ ผึ้งไตไก่ ผึ้งกาแฟ ผึ้งตอง พี่น้อง แล้วแต่พื้นที่ ปวกแม่ไม้ นี่ สวยๆ พี่น้อง เพิ่นพ้อของงาม อีดอกนี้แหม สุดยอด ดอกบักใหญ่คือบ่เห็นยาย เครือรัด อย่างใหญ่ ดอกกำลังน้อยๆ นี่ อุ้ย หัวหลุดอีกล่ะ อุ้ย หยังดอกอุ้ย เอาแต่ขาก็ได้ มันก็ขึ้นแปลกๆ ละลายเบิด นี่ นี่ก็เหลือแต่ขา เห็ดเผิ้งดำพี่น้อง เห็ดอีหยังพี่น้องว่า เป็นตาเบิ่งบ่ งามเนาะ ข้าวละหมากน้อยพี่น้อง บ่ค่อยมีคนพากันเก็บกินปานใด นี่ เขาสิกินข้าวละหมากแดงใหญ่นี่ นี่ ดอกนี้กำลังงามๆ โอ้ ยุงขบหน้า ดอกนี้ได้บ่ ได้อยู่ แกงรวมแซ่บๆ เด้อพี่น้อง พี่น้อง เบิดเวลาของมื้อนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็สิลงไปเฮือนแล้วเด้อค่ะ ผลงานก็มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ จั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อค่ะ คอมเมนต์คุยกันได้เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ ร้อยค่ะ คัดออกมาแล้วก็เหลือเท่านี้นะคะ อันไหนขี้เหร่เราก็เก็บไว้กิน อันไหนสวยเราก็ลงไปขาย พี่น้อง ผ่านไปผ่านมาบ้านผือใหญ่หมู่ 5 ก็แวะอุดหนุนสาวหนุ่ยแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้จะให้อิงอิงเป็นคนไปนั่งขายเด้อค่ะ ส่วนหนุ่ยก็จะขึ้นมาอาบน้ำอาบท่า เพราะว่าไปดงตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ